สวัสดีครับ ผมนายวุฒินันท์ โพธิ์เพ็ชร์ ครูโรงเรียนวัดกำแพง อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยนวัตกรรมนี้มีชื่อว่า เกมฝึกคิดคณิตศาสตร์ Math vs Monster นะครับ อ่ะ นวัตกรรมนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับ ระดับที่หนึ่งก็คือ ปหนึ่งถึงปสาม ระดับที่สอง ปสี่ถึงปหก และระดับที่สามก็คือ มหนึ่งถึงมสาม จะเป็นเกม เกมคณิตศาสตร์ครับ เพื่อเพิ่มทักษะการบวกการลบการคูณการหารของนักเรียน โดยระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับปหนึ่งถึงปสามเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองช่วงก็คือ ปหนึ่งถึงปสอง และปสามถึงปสี่ โดยปหนึ่งถึงปสองเนี่ยจะเป็นการบวกการลบการคูณจำนวนนับ ปสามและปสี่จะเป็นการบวกการลบการคูณการหารจำนวนนับ ต่อไปนะครับเป็นระดับปสี่ถึงปหกอ่าระดับปสี่ถึงปหกก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงเหมือนกันช่วงปสามถึงปสี่และปห้าถึงปหกซึ่งจะเป็นเรื่องเดียวกัน นั่นก็คือการบวกการลบการคูณการหารจำนวนนับ จะแตกต่างกันที่ความยากและความง่ายนะครับ ระดับสุดท้ายกันก็คือมหนึ่งถึงมสาม มหนึ่งถึงมสามเนี่ยจะเป็นทั้งหมดสี่เรื่อง นั่นก็คือการบวกการลบการคูณการหารจำนวนเต็ม ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างการบวกจำนวนเต็มนะครับ ว่าในนวัตกรรมเราเนี่ยเป็นรูปแบบอย่างไร ซึ่งเราสามารถเล่นได้ทุกที่เมื่อเรามีคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ แต่ในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตด้วย อ่ะ เราไปดูกันเลยครับเมื่อเข้ามาหน้าแรกปุ๊บ เราไปดูที่วิธีเล่นก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของของเกมนั่นก็คือจะมีโจทย์ มีโจทย์ และก็มีตัวเลือกคำตอบ สี่ ช้อยนั่นเองให้เราคลิกเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เรามาดูตัวเลขต่างๆที่อยู่ในหน้าจอเลยก็คือ ตัวเลขสีเหลืองนี้จะเป็นค่าพลังของผู้เล่น ถ้าตอบผิดจะลดลงครั้งละหนึ่งและถ้าเหลือศูนย์จะจบเกมทันที อ่า ต่อมาฝั่งขวาสีแดงนี้จำนวน monster ที่ผู้เล่นจะต้องกำจัด ถ้าเหลือศูนย์จะสามารถผ่านไปเลเวลต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของเรา ตัวละครของผู้เล่นจะจบเกมทันทีเมื่อโดน monster นั่นก็คือ monster เนี่ยจะเดินจะจะเคลื่อนที่จากขวาเนี่ยไปซ้าย เพื่อที่จะมาหาตัวเราเมื่อเราโดน monster ปุ๊บเนี่ยจะจบเกมทันที monster จะเดินเร็วขึ้นเมื่อผู้เล่นตอบผิดอ่าถ้าเราตอบผิดค่าพลังเราลด และทำให้ monster ทำไมด้วยเดินเร็วขึ้นนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพื่อกำจัด monster เมื่อกำจัดครบสิบตัวจะสามารถผ่านด่านไปด่านต่อไปได้นะครับอ่ะเราไปดูกันเลยอ่ะนี่ก็คือด่านมีทั้งหมดหกด่านนั่นเองแน่นอนด่านสุดท้ายเนี่ยจะเป็นบอสใหญ่เลยอ่ะเราไปเริ่มเลยครับคือเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยล็อกไว้ก็คือถ้าเราต้องผ่านเลเวลหนึ่งก่อนจึงเลเวลสองจึงจะปลดล็อกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อเราเราเล่นไปปุ๊บเราเกิดแพ้เราหยุดมาเราย้อนกลับมาที่หน้านี้ถ้าเราผ่านเลเวลสองหรือเลเวลสามไปแล้วเนี่ยมันยังค้างอยู่มันจะไม่เริ่มต้นใหม่นะครับมันยัง save ยังบันทึกค่าที่เราผ่านด่านไว้แล้วอ่ะเราไปดูเลเวลหนึ่งก่อนเลยปึ๊บเลเวลหนึ่งก็ยังง่ายอยู่เป็นการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกซึ่งอันนี้ไม่ไม่น่ามีปัญหาอันนี้ผมขอไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับอ่าบางทีคำตอบอาจจะซ้ำเราสามารถตอบตอบอันไหนก็ได้นะครับอ่ามันก็จะยิงออกไปแล้วปุ๊บอ่าเดี๋ยวผมจะลองตอบตอบผิดนะครับก็คืออ่าลดลงลดลงปุ๊บ monster จะเดินเร็วขึ้นอ่าปุ๊บอ่าเมื่อครบแล้ว monster เหลือศูนย์มันก็จะผ่านด่านต่อไปไปด่านต่อไปเลยอ่าคราวนี้จะเป็นจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่นักเรียนสามารถดูตัวอย่างก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมได้นะครับการบวกจำนวนเต็มลบก็คือนำค่าสมบูรณ์มาบวกกันผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มลบอ้าวอันนี้ผมตอบผิดเองอ่าสมมุติสมมุติว่าคุณผมยอมแพ้เลยผมยอมแพ้ปุ๊บอ่าปุ๊บโดนชนแล้วเรียบร้อย game over เราสามารถเริ่มเล่นใหม่เลยหรือย้อนกลับไปที่เลเวลเห็นไหมครับเลเวลยังค้างอยู่อ่ะเราไปเริ่มเลเวลสองตะกี้ผมผิดพลาดนิดหน่อย <laughs> กดผิด อ่ามาเลเวลสามนะครับ สังเกตไหมครับว่า monster เนี่ยจะสุ่มมาไม่ซ้ำกันเลย ก็คือ monster เนี่ยจะมีเยอะมากนะครับ ก็คือมันจะสลับสุ่มกันไปแต่ละรอบจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องอื่น monster ก็จะจะแตกต่างกันไปด้วยนะครับอ่ะ monster ก็จะเริ่มโหดตามเลเวลมาที่เลเวลสามก็คือจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มลบคราวนี้แหละยากเลย นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่า ลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่า แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกับจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่านั่นเองนะครับ ลุย อ่าบวกบวกสามสามตัวเลขแล้ว นะครับลดทีละสิบทีละสิบเลยเราจบทีละสิบคราวนี้จะต้องสู้กับเวลาแล้ว อ้าว เรียบร้อยนะครับ ก็ จบแล้ว ก็ตรงนี้ถึง พอถึงตรงนี้ก็ กำจัดบอสเสร็จให้นักเรียนเนี่ย แคปหน้าจอหรือถ่ายรูปหน้าจอเนี่ยส่งมาพร้อมกับเขียนชื่อ เขียนชื่อ เขียนชื่อในรูปนะครับ แล้วก็ส่งมาให้เรา ก็เราจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยผ่านผ่านเรื่องการบวกจำนวนเต็มแล้วครับผม อันนี้ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ